ดูดิรถไฟไหม ไหนอะรถไฟ มีไหม
เอานี้
ทางนู้นเหรอ เฮ้ยมาทางนู้นจริงๆด้วยทางนู้นทางนู้น
เอา
นี่ไม่ต้องอ่ะเนี่ยมาทางนี้แล้ว ปูน
เอามีถุงไฟ
อ่ะขึ้นมาขับขึ้นมาดิ
เอาไม่ขับ
นี่อยู่ตรงนี้พอ
ไม่เอาถอย
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ย
อุ้ย
มาเร็ว
มายังมายัง มายัง ตึง เฮ้ยมาแล้ว บาย บาย ไปแล้ว ไปขับตามเนาะ ทันเหรอ